สวัสดีครับ วันนี้น้องวินเทจนะครับ มารีวิวนะครับ กินกินซีอะไรนะคะ
สี่
ซีรีส์กับซีเรียล อันนี้ตัวหนอนใส่ไม่ได้ครับ
อืม
หนอนมันใส่ตรงนี้ไม่ได้ลูกอ่ะ กินให้เพื่อนๆดูหน่อยมันเป็นยังไง แม่ชิมหน่อยนะมันหวานไหม
กินมันต้องไม่
เอานมอะไรใส่ครับ นมอะไรเนี่ยลูก นมโฟร์โมสโอเมก้ามันเป็นของแถมเพื่อนๆ ไปซื้อจากโลตัสเขาแถม มันเป็นวันพาร์ทแต่น้องวินเทจต้องกินโฟร์พาร์ท ถุงใหญ่มากนี่ไงกล่องมันใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ โอ้โหดูอุปกรณ์ที่มาบอกวันนี้สิเพื่อนๆดูที่นอนสิครับรีวิวที่นอนให้เพื่อนๆดูหน่อยโอ้โหมีอะไรบ้างครับ มีหมอนอย่าไปเหยียบหมอนบาปครับกราบหมอนก่อน ครับโอ้โหหมาโจสามตัวนอนเรียงกัน โอ้โหที่นอนแล้วบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงดีไหมครับ ดีมากเลยเพื่อนๆดูสิคะ ที่ทำงานน้องวินเทจ
ฝน
อากาศฝน
เอามา
เข้ามาเพื่อนๆอากาศฝนเข้ามา นั่นไงที่นอนของแม่เป็นเปล ลืมไม่ได้ก็ชักโครกนี่แหละครับมาดูจักรยานตัวใหม่ของน้องวินเทจเพื่อนๆชอบมากเลย เอาล้อออกแล้วนะ แล้วเป็นคันใหญ่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเขากำลังจะลงมาแล้วค่ะ กำลังจะลงมาปั่นให้เพื่อนๆดูค่ะมาดูกันเลยค่ะ <laughs> อยากดูกันไหมล่ะค่ะเพื่อนๆมาดูเลยค่ะ โอ้มีเสียงด้วยเหรอคะ โอ้ มีเสียงด้วยมีเสียงด้วยเอาฟังเสียงใหม่หน่อยค่ะ ปิงปิงโอ้เหมือนคนขายไอติมเลยเหรอคะ อืม
จะมาไหมตั้งที
ไม่ไม่ค่ะรถยังไม่มาค่ะ
ว้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวรถรถที่เขามาซื้อดินเราก็รออยู่นู่นก่อนเดี๋ยวเขาคุมผ้า ฝนมันจะตกไงคะ วันนี้ไม่มีแดดค่ะวินเทจเปลี่ยนบรรยากาศการเก็บเงินที่ ที่ใหม่ตอนแรกเป็นตู้แอร์ ตอนนี้ก็จะเป็นแอร์กี่ค่ะ แอร์กี่ไม่มีแอร์ค่ะ <laughs> เป็นกระท่อมแล้ว
นั่น
ก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็นอีกแบบหนึ่งน่าอยู่นะคะแบบนี้เพื่อนๆมีต้นไม้อยู่อ่ะทุกๆคนขาดูค่ะศาลไม่ใช่ศาล เขาก็จุดธูปขอพรนั่นแหละลูกเพื่อที่จะให้ค้าขายดีไงคะ
ก็ออกเลยเนาะ
ไม่ไม่ต้องไปยุ่งของเขาค่ะ อ่ะเร็วๆปั่นจักรยานให้เพื่อนดูหน่อยเพื่อนอยากเห็นแล้วค่ะ
ปั่นตกตรงนี้เลย
ค่ะปั่นลงมาเนินเร็วๆปั่นลงมาเร็วๆรถรถรถยังไม่มาค่ะ อย่าขึ้นไปข้างบนมากเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นว่าหกล้มแล้วทำไงล่ะ จะขึ้นไปทำไมตรงนั้นน่ะเดี๋ยวก็ตกลงมา หัวทิ่มหรอก
ดูนะ
ดูนะเขาจะปั่น
มาช่วยหน่อย
เอาเอาเอาทำไมแต่ เอา อ่าเอาขาขึ้นเลยค่ะ อ่า โอ้โห <laughs> ไปเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะรองเท้าไม่มีไม่เป็นไรกลับไปเลย
เอาตามมาให้หน่อย
เอารองเท้าไปก่อน เกิดอุบัติเหตุค่ะเพื่อนๆรองเท้าหลุดค่ะ
แบกอยู่ กำลังแบกอยู่แล้วจะเป็น
โอ้ย
ต้องไปชนกับก้อน
ตีเถิดเทิงปั่นไปเร็วๆ ครับ น้องวินเทจตอนแรกปั่นไม่เป็นเลยไปบ้านพี่ไออุ่นแค่วันเดียวไปจับจักรยานพี่ไออุ่นแค่นั้นแหละ ปั่นเป็นเลย แรกๆอยู่ที่บ้านปั่นไม่เป็นใช้แต่ขาไถขาไถสีเขียวนะคะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะไม่ต้องใช้ขาไถแล้วค่ะ ปั่นมาเร็วๆครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องกลัวเดี๋ยวนะ ไม่ต้องกลัวลูกนะเดี๋ยวนะเขาไม่ชนหรอกลูกนะเขามาช้าๆนะเขามาช้าๆอยู่แล้วลูก ป่ะเอาไปจอดไว้ก่อนลูกไปเก็บตังค์ เอาไปจอดไว้แล้วไปเก็บตังค์กับน้าก่อน โอเคแล้วปั่นใหม่อีกรอบโชว์เพื่อนนะ โอเคบ๊ายบาย
อืม
อะไรครับ
เด็กโดนรถ
มาต่อครับเพื่อนๆมาต่อค่ะน้องวินเทจเจอเห็ดพิษค่ะวินเทจคิดว่าลูกบอลค่ะเพื่อนๆวินเทจแม่ค้าแม่ครับเจอแต่เราอย่าไปทำร้ายเขาเลยต่อให้เขามีพิษก็ช่างนะลูกแค่เราอย่าไปอ้าว
สิบล้อเหยียบ
พูดอยู่หมับหมับตายแล้วลูกซ้ายข่อยไปหาเหยียบเห็ดพิษแล้วโอ้ยเตะแมนเขาปลาคือว่าล่ะ เตะไม่ล่ะคันได้เตะแล้วอ่ะเตะต่อ เตะทิ้ง
ที่ตัวใหญ่ไม่ได้เด็กกัด
เออเตะต่อแย่บ่ได้เดี๋ยวกัดเตะต่อหน่อย เตะ เตะเลย เออเตะไปไกลไม่น้อยยังมาเตะไกลอะไรแม่เออ เออมวนบ่
มวน
ขากบ่
ตัวใหญ่เตะออกไหนแม่
เออตัวแย่กับเตะโลดเจ้ามากอ่ะ เออ
ตุยเลย
เตะกระจุยเลย เสาประเทศนี้ไปเตะอีกพอแล้ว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  ไปไปปั่นจักรยานต่อพอแล้วลูกมันมีพิษ ปั่นจักรยานต่อครับ
สนุกอ่ะ
สนุกเหรอครับ น้องวินเทจดูบรรยากาศวันนี้สิลูก แดดไม่มีนะครับ
มันตายแล้วเราต้องไปตัดเยื่อเฉยให้มัน
จัดงานศพอะไรลูก
นั่นส่งให้
ให้เห็ด <laughs> โอ้ยพี่น้อง ไปจัดงานศพให้เห็ดสามดอก ดูสิคะ บรรยากาศเนี่ย ฝนปล่อยๆหน่อยๆ ก็คงไม่ตกแรงหรอก อยู่ได้ น่าอยู่มาก วันแรกวันนี้อยู่ต่ออีกสี่วัน อากาศแบบนี้ก็น่าอยู่ ไม่ร้อน ไม่ดำ ไม่อบอ้าว ชอบมากชอบมาก ดูเด็กกำลังมา ดูเด็กกำลังมา น่ารักไหมคะเพื่อนๆ น้องวินเทจปั่นมาให้แม่ดูหน่อยครับ รถมันคันใหญ่ ก็แม่เอาตามส่วนสูงตีแล้ว แม่คิดว่า ตีรถหกล้อมาอีกแล้ว อ้าว รถ รถมาบ่อยเกิน
ตุยเลยแม่ดู
ครับ ไป กินข้าวกันดีกว่าครับ บอกเพื่อนๆก่อน ฝากติดตามน้องวินเทจหน่อย ให้น้องวินเทจมีคนติดตามเยอะๆแล้วก็มีคนชมน้องวินเทจอ่ะเยอะๆหน่อย
ดูแล้วแม่
โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ ไปกินซีรีส์หรือซีเรียลต่อ
ซีรีส์
ไป ไปกินซีรีส์ต่อหรือดูซีเรียลอ่าดูกินซีเรียลดูซีรีส์ไป
เอา
ส่วนจักรยานก็จอดทิ้งไว้อยู่นี่แหละ
ไม่เหยียบซีรีส์ไหมเนาะ
ไม่ได้เหยียบดอกซีรีส์แต่เหยียบเห็ดตายนะไปทำงานให้ เดี๋ยวไปจัดงานศพให้ซีเรียล โอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวไปจัดงานศพให้เห็ด <laughs>